สวัสดีค่ะ
ดิ
มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับจุ๊บแจงนะคะ แล้วก็เหล่าฝูงเกมเมอร์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่อันนะคะ โอไทกิ แล้วก็พี่เอมูลชาย แล้วอีกคนนึงนะคะ พี่เมฆสุดสวยของเราชื่ออะไรวะ
เออ
ลา ลา
เรียกเมเม่ก็ได้
เมเม่ ลาลาลา
เรียกเมเม่เลยกัน
ลาคันทะเล
ชื่อไอดีมีความเรียกยากใช่ไหม
ลาคันทะเลล่าปะวะ
ลาคันทาเลล่าเออลาคันทาเลล่า
เออ ก็มาเล่นเหมือนเดิมนะคะ กับ Don't Starve รอบนี้เป็น part ที่สอง ไม่ใช่สี่ part แรก
เอ้ย
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
part แรก
แรก part แรก
เป็น part ศูนย์
part ที่แล้ว part ศูนย์
ตอนนั้นมันเป็นเคส
test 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 ระบบ
ความผิดแกอะพี่อันลืม generate item มานะคะ
เอ้ ย
วันนี้ไม่มีพลาดแล้ว
ไม่มีคนเตือนน่ะอะไรกันอย่างเงี้ย
โอ้ยเล่นอะไรยาก
อ่ะ
ไอ้ห้องนี้เป็นกิ่งไม้แล้วโอเคได้เล่นละ
มาคาร์ดิแกนเหมือนเดิมทำไมไม่ต้อง ได้แต่เวนดี้ <laughs> เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าบ้านเมืองเอ้ยไม่ใช่มันอุดมสมบูรณ์เลยขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนนี้เข้ากันไหมยัง
เข้ามาแล
เอาหมดแล้ว
้
วิ่งกันอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอละ
ว วิ่งอยู่ข้างบน
อยู่ในเกม เรายังหาฟินไม่เจอเลยนะคะตอนนี้
เดี๋ยวจะไป
เฮ้ยเราเจอแล้วว่ะ
ยังไม่เจอฟินเลย
เราเจอแล้วว่ะ เราเจอฟินแล้วว่ะ
ว้าว
เอ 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 เอเอ
เอ้ยยังไม่เจอเลย
อีกก้อนแล้วว่ะอีกก้อนแล้วว่ะ อีกก้อนแล้วว่ะ เอ
ทำไมฟินตรงนั้นมันเยอะจังเหรอ
เข้าเกม คือเข้าเกมมาแล้วแบบ ต้องหาฟินอะ ไม่หาฟินเราจะไม่มีชีวิตรอด
อืมฟินนี่สำคัญสุดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ฟินโตนะนะ
เออใช่ใช่
ต้องตึงโป๊ะด้วยไหม มุกบ้าอะไรเนี่ย มุกบาทสองบาท
โคโคโคคี
ต้องไว้อะไรต้องไว้อะไรให้มุกนี้ยังไงถึง
เก็บไว้ที่บ้านก็ได้ yeah
โคโคโคคี
จะเป็นเรื่องที่ดี
เย่ ไม่ดูเออ นี่ไม่ให้เว้ยแย่งหิน
เออ นี่พอจะเจอฟินนี่ก็เจอ
เผาบ้าน
แย่ง
นี่อยู่ไหน
แม่ง
ทุกอัน
กันเนี่ยทำไมไม่ไม่เจอใครอ่ะดีเจอแล้วอ่ะ
อันนี้แย่งหินแจงเอ้ยแจงอย่าเอาหินนะ
เป็นประโยชน์ไหมเนี่ย เทียบมาแล้ว หลบหน่อย เดี๋ยวฟาสมาอ่าน
วัดแปดด้วยปะ
ผ่านสุสานมาด้วย
ฟาสสิบเอ็ดแล้วตอนเนี้ย
มันถนนเดียวกันเปล่าวะเนี่ย
ถนนเดียวกันดีนี่ผ่านสุสานมา
ถนนที่มันเฉียงขวาใช่ปะ
จากประตูวาร์ปใช่ปะเดินไปทางซ้ายอ่ะถนนอันแรกเลยแล้วก็ลงมาเรื่อย
เออแล้วจะถนนเออแล้วก็ลงเนี่ยโอเคตามนั้น
โอ้ทำไมทุกคนวิ่งไวกันจังเลย
วิ่งตามถนน พี่เมย์
เออ
พี่เมย์วิ่งบนหญ้า
แต่ไม่วิ่งตามถนนด้วย
ตาม ตามแล้วนะเนี่ย
ตอนนี้นะครับไทกิกำลังวิ่งเป็นอันดับหนึ่งนะครับตามมาโดยจุ๊บแจงแล้วก็
โอ้ยสกปรก
เมเม่นะครับผม
ตัวเองออกสตาร์ทก่อนนะขี้โกง
มา
อ้าวงั้นมาวิ่งพร้อมกันเวลาเนี่ยมาเอามาดิมา ยืนยืนเฮ้ยแจงยืนดิเฮ้ยแจงวิ่งแซงที่โกง
เอ้ ย
สองคนนี้
แล้วดูปัญญาอ่อนนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะวิ่งแซงให้ดู
ๆอ้าวเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ทั้งสี่คน
แจงเฮ้ยจะตามทันแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ไอ้ที่โดนมนุษย์ปาร์ตี้
อัดอยู่เปิดไม่ได้พี่เอเปิดให้หน่อย
หุย เจอของดี เย
ไว้ก่อนก็แล้วกันเอาเอา
้
ไหนเจอ
วู้ฮู
วัวก่อน
อะไร
้มาแล้วนี่ไง
อ้าวเชสเตอร์มาแล้ว
หรอก
นี่บ้านหมูเป็นหมู่บ้านเลยบ้านหมู
ไม่ต้องไปทำหรอก เชสเตอร์ฟา
บ้านหมู
ว้าว
บ้านหมูอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้
ไอ้ตรงนี้นี่ถ้าเคาะออกมามันจะเป็นอะไร
โอ้กูรู้มากเลยตรงนี้ขอบคุณ
นี่
อยู่ตรงไหน
นี่มีหัวปลากระพงด้วย หัวปลากระพง มีแครอทด้วยแต่ยังไม่เก็บเดี๋ยวหน้า
ไหนไหน ขอลอง
อู้หูของเพียบ เรียกได้ว่าของแดกเพียบเลย
ตกลงอยู่ไหนกันวะ
ตรงนี้ไง
อ่ะ
เฮ้ยเจอท่อเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรใต้ดินใช่ไหม
เดี๋ยวทอ
เฮ้ย เจอ เจอเบอร์รี่แบบใหม่ที่มันแบบเก็บได้หลายอันน่ะ เบอร์
อ๋อไอ้เบอร์
ตกลงอยู่ตรงไหนกัน
รี่
รี่
วะ
จุยซี่เบอร์รี่ป่ะ
ตรงนี้ไงตรงนี้
เอออยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ตรงนี้ตกลงอยู่ตรงไหน
เบอร์รี่เนี่ยแหละ
อยู่แถวๆนั้นแหละ
ตรง
เดี๋ยวนะซ้ายบนเนาะ
เอ๊ะ
อ๋อโอเคเจอละ
มาเบลครับ
เจอวัวแล้ว เจอวัวแล้วทุ่งใหญ่มากเลย
นะ
ตรงไหน
ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ขอบคุณมาก
เย้
พูดตรงนี้อีกทีหนึ่งกูจะบีบคอมึงแจงได้ได้เกียร์แล้วเหรอ
ได้ละอันนี้อันนี้มัน
เดี๋ยว
drop ไว้อยู่บนพื้น
อ๋อ
ขุดขุดขุด มีอะไรที่ต้องสร้าง
อย่าลืมสร้างขีแบบคริสต์มาสนะ
อย่างนี้เราก็
เฮ้ยกระเป๋า
เราก็ฟาร์มหญ้าไม่ได้ดิเพราะว่าทุ่งหญ้ามันอยู่ไกล
เอาสีอะไรดีเอาสีแดงแล้วกันกระเป๋า
ฮะ
อ๋อตรงซ้ายนี่นี่หว่า
ก็ลงไปตรงข้างล่างนู่นดิ
นี่
นี่ไงทางซ้ายก็มีหญ้าไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นี่ตรงนี้ไงซ้ายเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
เอาเอาไปครึ่งหนึ่งไป
เอาเอา เอามากัน
โคตรจะมืด
เอาไป
แต่ยังไม่มีกิ่งเอ้ยยังไม่มีฐานเลยดิต้องรอฐาน
เผาเผาบ้านหมูเผาบ้านหมู
โอ้พี่เอเผาช้าง
เฮ้ยปีเอ เดี๋ยวแม่งวิ่งไปมาติดไฟที่บ้านหรอกใช่ไหม
ฆ่ามันเนื้อสดเนื้อสดฆ่ามัน
เนื้อย่างไอ้เนื้อย่าง
นี่ ตายเสร็จแล้วเป็นสเต็กเลยนะไม่ต้องปรุง
ตาย
จริงเหรอ
เออ ใช่ถ้ามันตายตอนไหม้อยู่
โอ้ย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 ใกล้ไฟฉันก็ไหม้เหมือนกันสินะ
ถ่านนี่ใช้กี่อันอะ
อ่าอีกสองอันก็ได้
ชิบหายแล้วกูเผามาหมดป่าเลยบอกใช้อีกสองอัน
ไม่เก็บ แบบหนึ่งใจเย็น
ไปจะวางถ่านไว้ที่บ้านนะ
อย่าสร้างให้ได้ทุกอย่างเนี่ย ขออย่างเดียวขอของแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวทำให้หมด
เดี๋ยวไปเก็บให้ไม่ต้องห่วง
สร้างเองได้ไหม
อยาก อยากได้อะไรบอก ไม่ได้
น่ารำคาญ
อยากสร้างเองใช่ไหมแจงแจงย้ายบ้าน เพราะบ้านนี้พี่จะเป็นคนสร้างเอง
เห็นในมือจังไหม เห็นในมือจังไหม
<laughs> กูน่าจะเปิด
เฮ้ย
พี วี พี แล้วสับหัวมึงจริงๆเลย
อย่าทำร้ายแจงสิ ชอบทำร้ายแจง
พูดอะไรเกรงใจไฟแช็กในมือพี่ด้วย จะมืดแล้วสูจะมืดแล้วสู
ไอ้ ว้าย
เฮ้ย ลืม
ลืมอะไรอีกอะ ห้ามบอก
ตั้งตั้งไอ้ scientist ไว้มุมนี้แล้วแบบจะตั้งเครื่องยิมน้ำแข็งยังไงดีวะ
มืดแล้ว
โอ้ถัง
เนี่ยอย่างเราก็ดีดูว่าลืมเซตอะไรผิดสักอย่าง
อ๋อไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ต้องสยองขวัญเลย
จะเป็นเซตผิดได้ยังไงเล่า
โอ้จะถึงแล้วจะถึง เย้
มือโปรซะขนาดนี้
และไอ้ตอนแรกนั่นคืออะไรคือ
ตอนแรกมันลืม
ใช่
อยากได้ไม้เยอะมากอะตอนนี้ ขอสักสองร้อย
อยากได้เยอะเหรอ
ขอสองสองร้อยอัน
อยากได้เยอะมากเลยเหรอ
ใช่
ก็ไปตัดเองดิ ถามจริงเถอะปกติแบบทุกคนหยุดปีใหม่แล้วไปออฟฟิศทำอะไรกันอะ
มีครบแล้ว ก็เล่นเกม
พี่แม่งไปนั่งเล่นเกม <laughs> เอาเอาหญ้ากับต้นไม้เยอะๆกันนะ
ไม่มีหญ้าไปฝากจะมีอย่างอื่นไปให้เดี๋ยวตามไป
เออไปขุดหญ้าเองอะไร
แมงมุมใช่ไหม
เอาไปกินเหรอพี่อัน
เออกูอยากกินมากเลยเนี่ยทุย
หิวหญ้าเหรอพอดีไม่เคยเลี้ยงควายด้วยดิรอแป๊บนึงนะเขาศึกษาวิธีการเลี้ยงแป๊บ
ไว้ตรงไหนดีวะ
ทุกคน
นะ อ้าว
โอ้โห
<laughs>
<laughs> แล้วมากินตอนนี้อีกนะ
แหมก็แบบว่าจะได้แบบนอนไง
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ก้อนนั่นคืออะไรอ่ะ
<laughs>
กัน
ก็จะได้นอนไงจะได้ตาตุ๋ยเป็นแพนด้าเหมือนกันไง
ทวิกกี้ทีโคน
ทวิกกี้ทีโคนโอเค
ต้นไม้ผี
ดูดิพอพอง่วงแบบสติหาย
อ๋อไม่ใช่ต้นไม้ผีนี่ไอ้กิ่งไม้กิ่ง
เป็นไอ้นั่น
หญ้า ไอ้นั่นอีกแล้ว
มันคือไอ้นั่นไงเออ
ไอ้ไอ้ต้นกิ่งไม้ไงไอ้ต้นกิ่งไม้อะ
เออ แจงแม่งไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยมี gingerbread chest ด้วยว่ะสวยดี
ว้าว
ลองทำเลยดีกว่า
มันคืออะไร
นี่โอ้โหกิ๊บเก๋ไฮโซ
คืออะไรอ่ะ
ไหนดูด้วย
เดินมาดูดิ
ไหนอะไรอ่ะ
ขีบคิดมาก
ว้าวน่ารักจัง
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เออปอย
เฮ้ยน่ารักอ่ะไปใส่อะไรดีอ่ะ ใส่อะไรดี
พี่
มอง
ครับเดี๋ยว
อุ้ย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 
อ้าว
อ้า
ว้าว
ขอโทษขอโทษขอโทษปลุกแล้วปลุกแล้วจ้าดูดูมึงดูมึงดูมึงดูนี่นี่ปลุกแล้วปลุกแล้วขอโทษขอโทษนี่
นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราตัดต้นไม้เยอะๆเนี่ย เทพพิทักษ์แห่งป่า
อ่ะอีกทีนึงกูปลุกแล้วเนี่ยมึงดูอ่ะ
ก็จะก็จะวิ่งไล่คนตัดต้นไม้นะคะ
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยตัวนี้
ชึ บชึบชึบ กูปลูกแล้ว
เผามันเลยได้ปะเผาเลยได้ปะ
เผาเผาเลยเผาเลย
อย่าเผาเผาตอนนี้เดี๋ยวมันไหม้ปลาหมด
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะงั้นก็งั้นก็สู้ๆนะ
แจงปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยอันสุดท้ายแล้วมึงดูมึงดูมึงดูกูสิมึงไม่เห็นกูเลย
<laughs> มันต้องปลูกหลายอันเว้ยแจงฆ่ามันไปดิ
กูปลูกหลายอันแล้วไง
อ้าว
ฆ่ามันไป
ฆ่ายังไง
กบ
เลย
ล่ะ
บ้า
โอ้
มาช่วยกันตีดิ เอาพี่เมย์โดนกบอีก
ไม่เอาสร้างบ้านอยู่
แจงสู้ๆนะแจง เดี๋ยวเมย์ไปขุดหญ้าแป๊บ
แจงพากลับบ้านนะเว้ย
เฮ้ยค้าง ไม่ค้างละ
โอ้โหมึงยังตามกูมาอีกดูนี่กูปลูกต้นไม้กูปลูกต้นไม้แล้วนี่ดูเออเออเออ
ปลูกต้นไม้ถ่ายโทษแล้วใช่ไหมแต่มัน
กูมีอันเดียว
จะจะมาปลูกอะไรแถวบ้าน
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้แจง
ไปปลูกข้างนอกสิมันจะได้ไปตั้งข้างนอก
รักโลกไม่เพียงพออย่างนี้แหละ
นี่คือ สิ่งที่แจงแม่งทำเว้ยแม่งตัดต้นไม้ต่อหน้ามันเพื่อเอาพายโคนมาแปะต่อแต่มึงเพิ่งตัดต้นไม้ไปอ่ะ
<laughs>
มันก็ต้องโมโหต่อเปล่าวะ
โอ้ย
ช็อตนี้นี่งง
โอ้ยฉันเบื่อกบฉันเบื่อกบว้ายไอ้บ้าไอ้กบอ่ะ
เอาเป็นคนหนึ่งทะเลาะกับกบคนหนึ่งทะเลาะกับต้นไม้
โอ้ยกบวุ่นวายพี่แอ
โลกนี้มันเป็นอะไรวะ อ่า
โอ้ยชอบความร้อน ทำให้เราอบอุ่น
เป็นสาวเร่าร้อนงี้นะ
ใช่
สาวแซ่บ
ตัวแจงเวลาอยู่กับไฟแล้วมันแบบเพิ่มค่าสติค่อนข้างเยอะไง
วิลโลข้อดีคือเพิ่มสติ ได้เร็ว ข้อเสียคือค่าสติสูงสุดมันน้อย
ก็เนี่ยโอ้โหเธอมาเก็บของให้กำลังกลับขึ้นไปทำข้าวไว้ด้วยแค่นั้นแหละ
คือเธอยังไม่ถึงไง <laughs> แค่นั้น
กำลังไปแล้ว
แต่เขาบอก
กำลังไปแล้ว
จ้ะจ้ะ
เป็นพ่อบ้านที่ดีสิเร็ว
มาเถอะเร็ว
กำลังไปแล้วพยายามจะไม่หลงทางอยู่
แผนที่ก็มี
ก็ตะกี้เพิ่งเปิดดูแมปไปไงเอออยากได้ไอ้โต๊ะนี้ไปที่บ้านจัง
ตกลงเมื่อกี้นี่คืออะไร
เฮ้ย ถ้าแจงจุดจุดไฟอยู่กลางวัวแล้ววัวมันจะไหม้ปะ
อ่าจุดไฟอะไรอะถ้าเป็นไฟอย่างอื่นไม่ไหมขนมปังไหน
ไอ้ขนมปังพวกนี้กินได้เนาะ มันจะมี gingerbread อะคุกกี้กับ fruit cake กินได้ใช่
อันอันไหนไม่ใช่กล่องใช่ไหมถ้ากล่องกินไม่ได้
ไม่ใช่ เป็นอันนี้
อ๋อเหมือนจะกินไม่ได้มั้ง
อ้าว
ลองกินดูดิเห็นป่ะ
อ๋องั้นก็ทำอะไรกับมันดีอะ
ไม่รู้วางไว้เฉย
แล้วทำไมกินไม่ได้ฟ้าเอาไปให้ราชาหมูเนี่ย
ๆอาจจะเป็นไปได้นะ
ไอ้มือมืออย่าเอาไฟกูไปกลับไปเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพี่
นี่แต่กล่องแบบใหม่นี่น่ารักจุง
ขอเพิ่มสติแป๊บนึงนะตอนนี้แบบสติลดค่อนข้างเยอะจนต้องอยู่กับไฟเอาไว้
โอเค
like a bird
จ้ะของพี่เอนี่โดนฝนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อ๋องี้พี่เอต้องทำร่มใช่ไหม
ไม่ลมก็
โดนฝนไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
เป็นหุ่นยนต์
เป็นหุ่น
โดนฝนแล้วสนิมขึ้น
ไม่ใช่ เพราะว่าฝนมันทำให้คนเหงา
โอ้ยมึงร้องเพลงเพราะเพราะเอง
แน่นอนอ่ะพี่อัน
กูละปลื้มเลย
ไม่ไม่ปฏิเสธว่ะ
เดี๋ยวว่าจะร้องเพลงเลยกูร้องไห้เอาเพราะเลยต้นไม้อยู่ไหนอะพี่เม่มันอยู่ต้นไหนเนี่ยที่มันเดินเดินอยู่เนี่ย
ของไม่ครบ
อืม
หา
แกงเผาผิดต้นใช่ไหม
แจง
ต้นใหญ่ๆไปไหนแล้วอะจะจะฆ่ามันอะ
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
ที่จะเกลียดมันอะมันมาทำแจงเผาแม่งให้หมด
มึง
ทำอะไร
ทุกต้นอะตรงเนี้ย
อย่าเพิ่ง
แจง
กูกำลังจะปลูกเบอร์รี่มึงรีบเผาให้เสร็จก่อน <laughs> เดี๋ยวมันมาตั้งไม้ต้นเบอร์รี่กู
เฮ้ยแม่หามันไม่เจอเลยเหรอ
ของสักหนึ่ง
ไอ้ต้นไม้นั้นมันอยู่
มากเลย
สองสามสี่ห้าหกอัน
ไหน ไอ้ต้นไม้นั้นมันไปไหนแล้วอะมันจะเผาแม่ง
แจกแจงยังไม่จบ
เฮ้ยถ้าเราเจอมันเด็กตอนพบค่ำแบบเนี้ยมันจะมันจะไม่ตายมันจะกินการ์ดกับเราไปเรื่อยๆแบบนี้
พี่เมย์ไม่ต้องกลับบ้านนะค่าสติมันลด
เออ เออ
ทำไมอ่ะถ้าอยู่ใกล้
ทำอะไรไม่ปรึกษาคนอื่นเลย
what เดี๋ยวถ้าหมายความว่าถ้ามันเด็กวิ่งตามนี่จะสติลดเหรอ
เธอ
ใช่
ได้
ลดปะล่ะ
เอางั้นฆ่าทิ้งเลยนะ
ฆ่าไม่ได้
ฆ่าไม่ได้
ตอนนี้ปิดประตูบ้านแล้วเธอ
เออ อย่า
เธอไปนอนนอกบ้านไปไปนอนใต้สะพานตรงนู้นกัน
โอ้ย <laughs> ดูดิโดนไล่ด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไม่เอาแมนเน็กไปให้แมงมุมตีแมนเน็กก็จะตาย
มันไม่ตี
อ้าว แล้วนี่มันจะตามแม่ไปทั้งเกมเลยเหรอ
ต้นจงหวัดแต่
จนจนกว่าจะ
ก็
เช้า
เช้าอ่ะ
จน
ฟ้า
อีกไม่
เช้า
จะร้องเพลงอะไรไหม
นานก็เช้า
นั่นแหละกู
อีกไม่
นี่ไง
ว่าแล้ว
นานก็วันใหม่
ทำไมเดา ทำไมเดาถูก
ไอ้ มาทำไมให้อายบ้านนา
แน่นวลน้อง
คือมันมา
ไม่ต้องกลับ
เออ
มันไล่ฉัน
คืนมา
โอ้โห อืม
แล้วมันร้องไงต่อวะ
คนจะไปไม่ลา นี่น่าไปกับกลุ่มเมืองหลวง
นี้น่าเออ
ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามนิดเดียวมันไม่ต้องรัวขนาดนั้น
ด่าทั้งเพลง
สรุปไอ้ ฟรุตเค้กนี่เอามาทำอะไรได้
ให้ราชามั้ง
ไม่รู้
เอาไปให้วัวปะเอ้ยให้ให้วัวได้ด้วยกีฟดิ
ฮะ เฮ้ยแล้ววัวกินด้วยเหรอ
เอ้ยให้วัวไปวัวแม่งหลับเลยแม่งเลอใส่ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยงั้นเอากลับบ้านรอแป๊บ
เฮ้ยมันเดินตามด้วยอ่ะน่ารักว่ะ
ไม่ค่อยมีอ่ะมา
สามตัวเนี่ยเหรอที่เดินตาม
มาตรงที่มันเป็น
ตัวนี้แหละตัวนี้ที่เดินเล่นเนี่ยเห็นป่ะแม่งเดินไปไหนแม่งหันตามตลอด
ที่ไม่ใช่หญ้า
ดูมันทำหน้าดิจะเข้าน่ารักเลยอะที่มันทำหน้าแบบแอะแอะ
มองแบวเลย
ใช่ไหม
เออต้องเอ๋เอ๋เลย
แอะแอะคือ
ก็ดูหน้ามันดิ
อ่ะ
พี่อ่านเราเข้าไปใกล้ๆมาดิแม่งทำหน้าแอะแอะอะ
เออ
เห็นแล้ว
หน้ามันดุยดุยดีเนาะ
ดูดูดู เอ๋ เห็นปะ
ฆ่าแมงมุมเพื่อเอาใย
พี่เอาวัวออกไปจากบ้านดิรำคาญเนี่ย
โอ้โห
นะ
เต็มบ้านไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิดตกใจ
เฮ้ยแม่งมาเป็นฝูงเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยแจงมึงจะทำอะไร
ตกใจ
ทำอะไรวัวฮึม
<laughs>
ไม่ได้ทำอะไรวัว
มันจะขุดเพื่อขุดต้นไม้
แจงไปจะไปขุด
เอาแล้วไง
ขุดต้นไม้
มาแล้วว่ะหมามาว่ะ เติมฟืนให้พร้อมนะครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน
ตีแม่งได้ไหมนี่ เอาขึ้นมา
อย่าทำร้ายแจ
เสียงแม่งคำรามกระหึ่ม
หมามาแล้ว ฮือหาดฮือหาด กระเฮี้ยนกระหือรือ
แล้วเธอมีชุดเกราะยังเนี่ย
ไม่มีค่ะใส่กระเป๋าอยู่
เอา
เอาแล้ว
มีหญ้าไหมขอหญ้าหน่อย
เธอเธอหนีก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs>
ไม่ทันแล้ว
สู้ๆนะเธอเราเป็นกำลังใจอยู่ห่าง
ไม่ ไม่มีเกราะทำไมไม่ทำไว้ก่อนแล้ว
ๆก็ไปเก็บของมาไงเล่า
โอ้โห
พี่อ่านไม่ โดนลุม
กลัวที่ไหนมาดิมา
<laughs>
ไม่หลบอ่ะ กูประจันหน้าเลยนี่
สู้สู้นะเธอ
นี่ไงความผิวดูความผิวเป็นไงโอ้
แพ้แท้งว่ะ
นะ
หล่อโคตร
อือฮะ
โอ้แค่นี้ไม่คันนามือบอกเลย
อ่าฮะจัดไป
แจนตื่นมาเก็บเนื้ออย่างเดียวอ่ะ
ไปดีกว่า
ปีศาจต้นไม้เดินกลับนะนี่ไงแจงมึงอยากตีมันแค่เหรอเจอแล้วเนี่ย
เผาแม่ง
เดินอยู่ข้างบ้านเนี่ย
คุยกับรากมะม่วง
กูอยู่ไกลบ้านด้วยไงตอนนี้
ฝากไว้ก่อนนะใช่
กูกลับบ้านก่อนไปตีแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดหญ้ามาให้เยอะๆเลย
ออกมาไปคุยกับรากมะม่วง
ตีกูสิอือหือมามึงมา
ไงช่วยตี
ฆ่ามันแจ้งฆ่ามันแสดงพลังสาวถึกให้โลกได้รับรู้
โอ้ยเอา โหโดนหัวทีเดียวนี่มึงเอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะเล่นใหญ่มากเลย
โอ้โหมือแม่ง
โอ้โห
ปืนใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์
ยาว
โอ้ยเหี้ยโดนด้วยเลย
ปกป้องแจงสิเธอปกป้องแจงเร็ว
มือแม่งยาวพี่เออันพี่เออันอันเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเรียกใคร
<laughs>
โอ้
มึงตายซะมึงทำกูใช่ไหม
ฆ่ามันแจงฆ่ามัน
หนึ่งมึง
เอ็มงโดนตบแล้ว
เออ โอ้โหโดนตบหัวลั่น
อืมอืม พี่มา
ให้
โอ้
แล้ว
มันถึกจังวะ
สติกูไม่เหลือแหละ
ตัวแม่งใหญ่ด้วยมั้งเออนี่ไงได้
เอ้ย เย้ มาเก็บของนี่ของกระเป๋าเต็ม
งอ
หมวกไหมพรมจะหนาวแล้ว
โอ้ย
จัดไป
อ่า เราได้ครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วัวแม่งพังรั้วออกมา
เอ้า
อ่ะฮะ
เอ้ยทำไมมันพังอ่ะ
อย่างนี้ก็มีเหรอ
คือเจนจะเปิดของขวัญยังไงอะไม่อยู่ใกล้แล้วแต่ว่าเจนต้องกดตรงของขวัญอะ แต่แต่แต่หน้าจอแจงไอ้นี่มันบังอยู่ตอน
เออก็กด ไหนลองบ้าง
ตอนนี้แจงย้ายตัวเองมาอยู่กลางจอแต่ขอเปิดของขวัญแป๊บนึง
ไหนดูสิ ไม่ว่าวันนี้ไม่ได้ของขวัญที่แย่ที่สุดแล้วแหละอืม
ดีแพน จังไรมากค่ะ
เหมือนกันเลยแจง เซ็ตกระต่ายต่อ
ช่วงฤดูร้อนนี่แม่งโคตรรำคาญเลยไก่งวง กินกินจนไม่มีข้าวจะกิน
ยืนบนท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยทำไมหรอฤดูร้อนไม่มีเธอ
เฮ้ยลืม
ไอพี่เอแม่งมีสัตว์เลี้ยง
ฮ่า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 
เฮ้ยเอ๊ะเอามาจากไหนอยากได้
มีสัตว์เลี้ยงแล้วได้อะไรบ้างอะเพิ่มอะไรได้บ้าง
น่ารัก
อู้
ลูก
แล้ว
โอ้เสียงน่ารักวะ
คนอื่นลูบไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ลูกได้ปะล่ะ
เออไม่ได้กดคลิกซ้ายไงล่ะ
อืม
เออ
ฆ่าแม่ง
จะทำพื้นไม้ได้ปะ
ฆ่ามันได้ด้วยเหรอ
ทำไปดิ แต่เราจะได้เสียงเดินตึกตักตึกตัก
นี่ฉันอยู่ส่วนไหนของประเทศวะเนี่ย
ก็เป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราคงต้องพอไว้แค่นี้ก่อนตอนนี้นะคะบ้านเราก็มีหลังค่อนข้างใหญ่แล้วเนาะซึ่งบอกได้เลยว่าเริ่มครบเครื่องเรื่องอาหารการกินแล้วตอนนี้แล้วครั้งหน้าเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะเอาเป็นว่าเอาไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะกับพวกเราสี่คนกับเกม Don't Starve นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
บาย
บาย
ไปแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบายต้องไฮด้วยนี่บ๊ายบาย
สวยค่ะสวยค่ะเอ๊ะ
นะนะไปกดบ้าง
<laughs>